เฮ็ดแบบนี้ก็มีความสุขดีครับพี่น้องก็อยู่น้ำสวนน้ำไร่น้ำนาเฮา นี่ บ่ได้ไปวุ่นวายกับ ไผเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็อยู่น้ำสวนน้ำหยังเฮาอยากหยังเฮาก็ปลูกขึ้นมากิน สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวน้องในช่องกบปลาพารวยเนาะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวน้องก็สิพาพี่น้อง ไปอัปเดตเบิ่งปลาปึงครับผมบ่าวน้องก็เอาปลาปึงมาลงในประมาณอาทิตย์หนึงแล้วเนาะ ก็บ่ได้พาพี่น้องไปอัปเดตเบิ่งจักเที่ยครับผม มื้อนี้บ่าวน้องก็เลยว่าอากาศดีครับผมนี่เนาะอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน บ่าวน้องก็สิพาพี่น้อง ไปส้มเบิ่งครับผม ไปเลยครับผม เบิ่งต้นเสาวรสของบ่าวน้องนะครับเนาะบ่าวน้องก็เอามาปลูกไว้ พูนครับพี่น้อง ออกหน่วยหลายเลยครับผม ดกแห้งครับผมบ่าวน้องก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งนำก่อนเนาะเฮาก็ค่อยลงไปเบิ่งปลาปึงครับผมบ่าวน้องก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะเบิ่งครับผมหมากเพิ่นเนาะ เสาวรสหรือกระทกโลกบ้านเฮาครับพี่น้องเอิ้นง่ายๆ ออกหน่วยดกแห้งพี่น้อง ก็เลยพาพี่น้อง มาชมบรรยากาศ หน่วยเพิ่นออกน้ำเนาะบูดพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นอยู่ขึ้นอยู่ต้นแค่เนาะ เบิ่งดีล่ะครับ เบิ่งหน่วยเพิ่นพูดอุ้ย เสาวรส นี่ครับดกแห้งครับพี่น้อง ของบ่าวน้องเนาะ เพิ่นขึ้นต้นแค่ครับต้นแค่หักลงมากอะเพิ่นก็เลยได้ เป็นพุ่มอยู่ตารางนี่ครับพี่น้องนี่ อยู่น้ำจังสีดกดีแห้งพี่น้อง พาพี่น้องมาส้ม นี่แหละครับผม ต้นกล้วย ของบ้านน้องก็กำลังซุ่ม ฟังทางนี้ก็ กำลังห่มครับผมกำลังเป็นซุ่ม กำลังลมลื่นดีเนาะ พาพี่น้องมา ส้มบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนำครับผม เดี๋ยวเราก็สิย่างมาฟังนี่ครับทางนี้ของบ้านน้องก็ กำลังสิเป็นรูปร่างขึ้นจักหน้อยแล้วพี่น้องตัวนี้ก็สิเป็นลง ข้างสาครับ น้ำสากะ ขึ้นจักหน่อยนะครับผมพูน เดี๋ยวบ่าวน้องก็จะพาพี่น้อง ลงไปเบิ่งเลยครับผม ลงเบิ่งอยู่ข้างล่างพุ่นเนาะในกระสังแพลอยของบ่าวน้องบ่าวน้องก็เลี้ยงปลาปึงครับผมเลี้ยงปลาปึงใส่ในหันไว้เนาะ เดี๋ยวเราก็สิลงไปเบิ่งเลยครับผม เบิ่งเลยครับผมพูดมึงโตเพิ่นติล่ะครับ นี่แหละครับผมเบิ่งโตเพิ่นเนาะ โตงามดีครับพี่น้องก็บ่ได้พาพี่น้องลงมาอัปเดตเบิ่งจักเทียโอ้ครับ ก็ถือว่าแป๊บเดียวได้พี่น้องบ่าวน้องซื้อมารุ่นนี้ก็ รุ่นน้อยอยู่ครับเฮาเอามาลงเลี้ยงใส่ในนี้ไว้ก็ เป็นแต่เบิ่งอีกแบบนึงอยู่พี่น้องในกระชังลอยเนาะ ในกระชังลอยนี่ก็ เอาแบบคือว่า เฮามีทีหน่อยนะครับเนาะเฮาก็เลี้ยงใส่ นี่เลย ในกระชังลอย พาพี่น้องมาเบิ่งไกลๆครับ เบิ่งทีละครับ เพราะว่าบ่าวน้องไปว่าสิไปเอาปลา เทโพพี่น้อง พอดีปลาเทโพบ่มี เพิ่นว่าจังเขามาเบิ่งเอาใหม่เด้อเพิ่นว่า บ่าวน้องได้เข้าไปแล้ว เพราะว่าบ่าวน้องได้เข้าไปแล้วบ่าวน้องก็ ไปเอามาเลยครับพี่น้องบุญเมืองทีละอุ้ย แต่อ่อนซ่อนไปอีกแบบหนึ่งครับพี่น้อง เพิ่นว่าสีใหญ่ไว้กว่าปลาเทโพเนาะ รุ่นนี้เพิ่นสิผสมพันธุ์กันครับพี่น้อง เบิ่งทีละครับผม ก็อยากออกไล่ๆคือกันกับปลา เทโพอยู่พี่น้อง แต่ว่ารุ่นนี้ ผูดเบิ่งบางอย่างนั่นก็คือปลาสวายครับผม สายพันธุ์เดียวกันเนาะ แต่ว่าเพิ่นว่ามันสิเป็นเนื้อออกคือกันล่ะกับปลาเทโพ สายพันธุ์พวกปลาปึงเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เป็นปลาปึง ปูดบางทีละพี่น้อง ก็บ่ได้พาพี่น้องลงมาอัปเดตจักเทีย ขนาดเลี้ยงใส่ในกระชังเด้พี่น้อง กระชังลอยเนาะ กระชังลอยของบ่าวน้อง ยังว่าก็เลยพาพี่น้อง ลงมาอัปเดตเบิ่งครับผมโอ้เบิ่งทีละครับ มากินอาหารดีครับพี่น้อง เป็นปลารุ่นนี้ก็เป็นปลา มากินอาหารดีอยู่ คล้ายกันครับผมกับปลาสวายเนาะเบิ่งจังหนึ่ง เพราะว่ารุ่นนี้บ่าวน้องก็ได้รุ่นมารุ่นน้อยได้พี่น้องเอามาเลี้ยงไว้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับรุ่นเดียวกันกับปลาดุกอุยเนาะรุ่นเดียวกันเอามามือเดียวกันครับผมกับปลาดุกอุยของบ่าวน้อง เพราะว่าบ่าวน้องเลี้ยงปลาหม้อนี่เพราะว่า บ่าวน้องลองเลี้ยงมึงแล้วครับ เลี้ยงใส่ สา น้ำบ่หลายก็เลี้ยงได้พี่น้องน้ำน้อยๆเนาะ ก็เลี้ยงได้ เพิ่นก็อยู่ทนอยู่พี่น้อง นี่ เบิ่งติละครับ ในกระชังลอยของบ่าวน้องก็ เลี้ยงได้หลายอย่างครับพี่น้องได้กบก็ได้ ปลาดุกก็ได้ปลาเข็งปลาคอ ได้ทุกอย่างครับเฮาเฮ็ด ในกระชังเนาะเฮามีพื้นที่หน่อยเฮาก็ เลี้ยงได้ หลายอย่าง ผูครับพี่น้อง นี่แหละครับผมบ่าวน้องกะกระชังลอยนี่เนาะ พอเบิ่งอย่างหนึ่งกะพี่น้องก็สิว่าเลี้ยงในหนอง ก็เลี้ยงในสาอยู่ดอกครับแต่ว่าเฮากะเฮ็ด กระชังลอยให้เพิ่นล็อกเป็นล็อกไผล็อกมันเนาะ ตัวนั้นก็สิเป็นปลานิ่น เทิบไปก็สิเป็นปลาดุกวีครับของบ่าวน้องเนาะก็เฮ็ดเลี้ยงกันไว้จังซี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งเลยครับ ก็พอได้พาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่ง เรื่อยๆเลยครับผม ของบ่าวน้องคู่มือนี่ก็ขึ้นไปเลี้ยงใส่ ในบ่อดินนำครับผม แต่ก่อนสิมีที่ตั้งแต่สานี่แหละครับบ่าวน้องก็เฮ็ดจนว่า ก็เลี้ยงได้คือกันพี่น้องก็จนได้ขายมีรายได้คือกันเนาะ ถึงเฮามีแค่สาหน่วยเดียวเฮาก็ เฮ็ด มูลค่าให้มีแบบเลี้ยงหลายปลาได้ พูดครับพี่น้อง นี่แหละครับผมมีสาหน่วยเดียวคือของบ่าวน้องนี่เนาะ เฮาก็เลี้ยงได้หลายอย่างเฮาก็เฮ็ดบ่อนี่ ประมาณ โอ้หลายกระสังได้พี่น้องอ้อมสาเลย เฮาก็จะเฮ็ดรอบสาได้ไปประมาณ 10-20 กระสังพี่น้องถ้าซ้ำนี่เนาะ แต่ว่าเฮาก็เลี้ยงแยกใส่ ในกระชังลอยเฮาไว้ เวลาขึ้นตามน้ำครับพี่น้องลงตามน้ำเนาะ เบิ่งเลยครับผมปู เฮาก็จังไปปรับใส่กับพื้นที่ของเฮาเอาครับผมว่าเฮาสิเฮ็ดแบบใดดอเฮาก็ต้องวางแผนไว้ก่อน ว่าของเฮามัน สิถือกับกระชังลอยหรือกับบ่อดินจังซี่พี่น้อง เพราะว่าบางเที่ยเฮาก็บ่ทัน มีงบไปจกสาแบบคือของบ่าวน้องเนาะเป็นล็อกๆ 3-4 ล็อกไว้ เฮาก็มาเฮ็ด เริ่มต้นแบบนี้ก่อน ในกระชังลอยของบ่าวน้องนี่ก็บ่าวน้องก็เลี้ยง ได้ขายจนหว่าคือกันเด้พี่น้อง พูดครับ มากินดีครับพี่น้องมึงติล่ะ เพราะว่ารุ่นนี้ของบ่าวน้องเอาปลา ดุกอุยมาลงน้ำครับเพราะว่าเพิ่นสิมาเป็นโต ซัมพี่เลี้ยงหมูเนาะพาหมูมากินอาหารได้ไว แล้วก็สิบ่ตื่น บ่ตกใจจังซี่นะครับ ปลาเฮาก็สิบ่ตกใจบ่ตื่นนำ เพราะว่าปลาดุกนี่สิเป็นปลาที่ตีน้ำอยู่ตลอดครับว่ายน้ำอยู่ตลอดเนาะ พี่น้องก็อย่าเอาปลาดุก ยักษ์เด้อครับเด้อเอาปลาดุกอุยเพิ่นจังบ่กินหมู ปลาดุกอุย สายพันธุ์ปลาดุกนาเฮานี่แหละครับผม ถ้ารัสเซียสิเป็นปลาดุกยักษ์ ปลาดุกยักษ์นี่เอามาลงครับถ้าเอามาลงนี่เพิ่นก็สิไล่กินหมูเบิด เพราะว่าปลาดุกยักษ์สิเป็นปลา ที่กินหมูเนาะ ดุกอุยสิบ่กินครับ ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ปลาปึงครับตัวนี้ บ่าวน้องก็เลี้ยง ลองเลี้ยงหลายปลาคือกันครับ แต่ก่อนก็เลี้ยงปลาเทโพ ปลาเทโพของบ่าวน้องขายเบิดแล้วครับ เฮาก็หันออกมา เลี้ยงปลาปึงเบิงน้ำครับปลาปึงปลาสวายแน่ของบ่าวน้องเพราะว่าลองเลี้ยงปลาเทโพแล้วเลี้ยงได้ครับ ก็เลยไปซื้อปลาปึงปลาเทโพ นี่แหละครับมาเลี้ยงเบิงเนาะ อยู่บ่อเทิงของบ่าวน้องก็เป็นปลาสวายครับ โอ้เบิ่งที่เลยครับ ก็ถือว่าตัวใหญ่ไว้อยู่เด้พี่น้องแป๊บเดียว อาทิตย์กว่าแค่นั้นบ่าวน้องซื้อมานี่เป็นรุ่น บ่ใหญ่ปานใดครับรุ่นน้อยๆอยู่เนาะเพราะว่าบ่าวน้อง สิเน้นแนวนั้นครับซื้อตัวน้อยไปก่อนเวลานั้นเราค่อยๆเอามาเลี้ยงเอา เราก็สิได้หลาย พูนครับเบิ่งเป็นปากเพิ่นเป็น แบบมากินแบบหลายเลยพี่น้อง ก็ตอนซ่อนดีตัวครับ มาเบิ่งครับพอมีแห้งนำตัวครับพี่น้อง พอได้มาหว่านอาหาร ยามมื้อเช้ามื้อแลงเนาะ นี่แหละของบ่าวน้องก็เฮ็ดไว้อยู่ประมาณนี้นะครับเราก็เอาพวกผักลงมาใส่ให้เพิ่นแหน่พอได้เวลา มันแดดเนาะ ก็สิได้เป็นฮ่มให้เพิ่นนำครับ ว่าแต่หว่านลงเด้อพี่น้องเป็นปุ่มมาเลย นี่แหละครับผมย่ำเฮามาอยู่บ้านอยู่หยังเฮาก็มาเลี้ยงไว้คือของบ่าวน้องนี่ครับก็พอได้ขาย มาเฮ็ดอยู่บ้านเฮาก็พอได้มีเงินใช้อยู่ดอกพี่น้อง บางทีแหละครับผมก็พอได้อยากได้กินตามครัวเรือนเฮาเนาะ เฮาก็ได้มาอยู่น้ำพ่อน้ำแม่เฮา นี่แหละครับก็พอได้ดูแลเพิ่นตอนเพิ่นยามเฒ่าน้ำแน่ เฮาก็มาเฮ็ด ขุดสาขุดหยังไปข้าง บ้านข้างเถียงนาเฮาเนาะเฮาก็สิได้มา นี่ครับ มาอยู่น้ำไห้น้ำมาเฮาก็ได้อากาศดีครับพี่น้อง เพราะว่าบ่าวน้องก็เฮ็ดเป็นตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ ก็จะได้เฮ็ดได้คือของบ่าวน้อง นี่ครับ บ่าวน้องก็เฮ็ดให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งนำแต่ก่อนบ่าวน้องก็ คือกันครับบ่าวน้องก็อยู่กรุงเทพ พอบ่าวน้องมาอยู่บ้านแล้ว มาเฮ็ด ม่วนนี่บ่าวน้องก็บ่อยากไปกรุงเทพคือกัน เพราะว่าเฮาก็ เฮ็ดของเจ้าของนำแน่เฮา ก็สิบ่ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำค่าเช่าห้องเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิมีเงิน พอได้อยากได้กินอยู่พี่น้อง ถ้าอยู่กรุงเทพเฮาก็สิได้ คิดค่าเช่าห้องเฮานำแน่ ค่าน้ำค่าไฟนี่แหละพี่น้อง ถึงอยู่กรุงเทพเฮาได้เงินหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าเฮาก็ใส่ค่า ใส่ใจหลายเนาะอยู่บ้านเฮานี่ เฮาบ่ได้ใส่ใจหยังเลยข้าวเฮาก็มี ยามฮอดหน้าดำนาเฮาก็เฮ็ดข้าวเองดำไร่ดำนาเอา ฮอดหน้าเกี่ยวเฮาก็เกี่ยวเวลาเฮาก็มาเก็บไว้ เฮาก็มาเลี้ยงปูเลี้ยงปลานี่ก็เป็น ถึงเฮาบ่มีเงินเฮาก็อยู่ได้ครับพี่น้องอยู่บ้านเฮาเนาะเพราะว่าเฮาก็มีข้าวมีน้ำ มีอาหารนี่อาหารเฮาก็เฮ็ดขึ้นมาเลี้ยงเอง เลี้ยงเองกินเองพี่น้อง เหลือกินเฮาก็ได้ขายนี่ครับ คือของบ่าวน้องนี่มาอยู่บ้านบ่าวน้องก็บ่อยากไปกรุงเทพแล้วเพราะว่าบ่าวน้องก็เฮ็ดแบบนี้ก็ ดีครับผม ก็อากาศดีเนาะ พอได้อยู่น้ำลูกน้ำเต้าเฮานี่แหละครับยามมื้อแลงพอได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันน้ำลูกน้ำเมีย ถ้าไปอยู่แต่เจ้าของก็โอ้กินหยังไปก็คิดฮอดตั้งแต่ลูกแต่เมียคือเก่าแล้วครับพี่น้อง กินนั่นกินนี่ก็อยากให้ลูกเต้ากินนำเด้เหรอวะ เพราะว่าเฮาไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยเนาะ เฮาก็มาอยู่จั่งซี้ซื้อหยังอยากหยังเฮาก็ ซื้อมาก็ได้กินนำกันพี่น้อง พอได้อยากไปหันไปนี้ก็ได้ไปเล่นไปหยังนำกัน นี่แหละครับผมบ่าวน้องก็เลย เฮ็ดแบบนี้ไปเลย ไปหันไปนี่ก็ง่าย เมื่อวานอาหารยามมื้อเช้ามื้อแลงแค่นั้นครับ เวลาเฮาก็หลายหลายขึ้นกว่าเก่า เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง ก็ได้มาเฮ็ดของเจ้าของ หว่านอาหารเล่นไปนี่นะพี่น้อง นี่แหละครับผมกับบ่าวน้องก็เฮ็ดให้เป็นแนวทางให้พี่น้องพอได้ เข้ามาเบิ่งของบ่าวน้องเนาะก็พอได้ศึกษา เบิ่งไปนำกันนี่ครับผม หาเฮาก็อยากกลับมาอยู่บ้านเฮาก็พอได้เฮ็ดไว้ครับ ถึงเฮาบ่ได้ขายเฮาก็ได้กินพี่น้อง เฮาคิดแค่นั้นเนาะ เฮาก็คิดว่าจั่งใดเฮาก็ต้องได้ซื้อกับข้าวคุมื้ออยู่แล้ว เฮาก็มาเฮ็ดตัวนี้ก่อนนี่พอได้กินเป็นกับข้าวเฮา เพราะว่าข้าวเฮาจั่งใดเฮาก็บ่ได้ซื้ออยู่แล้ว เฮาต้องได้ซื้อแต่กับ พอเฮามาเลี้ยงปลาแล้วเฮาต่อไปเฮาก็บ่ได้ซื้อกับบัดครับ เฮาก็สิได้กินของเฮาอยู่นี่เลยเฮาก็จะสิได้ปลูกผักปลูกหยัง กินเสริมกันไปเนาะ นี่แหละครับผม บ่าวน้องก็ขอให้พี่น้องเป็นแนวทางครับผมหาอยากหันมาอยู่บ้านเฮ็ดแบบคือของบ่าวน้องเนาะ บ่าวน้องก็ให้คำแนะนำ อู้ครับพี่น้องก็เป็นตะเบิงเนาะ เฮ็ดแบบนี้ก็มีความสุขดีครับพี่น้องก็อยู่น้ำสวนน้ำไร่น้ำนาเฮา นี่ บ่ได้ไปวุ่นวายกับ ไผเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็อยู่น้ำสวนน้ำหยังเฮาอยากหยังเฮาก็ปลูกขึ้นมากิน เบิ่งทีละครับปู ตอนซ่อนพี่น้อง ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวน้องก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ